ผม เห็นเจดีย์แต่ไกลแล้วฮะด้านโน้นนะฮะโน้น
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินทางไปวัดร้างแห่งหนึ่งนะวัดขมิ้นนะหรือวัดโคกขมิ้นนั่นแหละครับ การเดินทางเนี่ยจะมาทางวัดชัยวัฒนารามนะเข้ามาซอยเดียวกันนั่นนะครับพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเป็นเส้นนี้เนาะ ขับมาเรื่อยๆนะ แล้วก็ไปทางวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับก็คือว่ามันจะมี แยกสองแยกตรงนี้ครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายปุ๊บเข้ามานะครับ จะผ่านวัดทางเข้าวัดนักบุญโยเซฟก่อนนะครับ อันนี้มันจะมีเหมือนเป็นร้านอะไรสักอย่างฝั่งขวามือนะ จะมีลานโล่งๆอ่ะลานกว้างๆอ่ะสามารถที่จะไปจอดรถได้นะครับแล้วก็จะเข้าไปในป่าซึ่งตอนนี้เดือนเมษายนเนี่ยมันแล้งแล้วไง พอมันแล้งมันมันก็ป่ามันก็ ไม่เขียวไม่ไม่หนาแน่นเหมือนเดิมอ่ะมันไปง่ายไงก็เลยจะไปดูอีกสักครั้งหนึ่งซึ่งจะมีซากพระพุทธรูปอยู่นะครับเป็นซากฐานองค์ใหญ่มากนะฮะแล้วก็มีซากเจดีย์ที่ พังทลายไปเยอะแล้วนะครับหมดแล้วแหละนะครับมีร่องรอยการขุดหาสมบัติอะไรเงี้ยของคนในอดีตนะครับ ประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวพาไปดูนะครับมันก่อนถึงทางเข้าเนี่ย มันจะมีลานกว้างๆนะฝั่งขวาก่อนถึงวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับเดี๋ยวพาไปดูครับ
ตรงนี้เป็นทางเข้าวัดโคกขมิ้นนะเคยมา หลายปีละน่าจะสี่ปีนะฮะ วันนี้กลับมาใหม่นะแต่มาช่วงฤดูร้อนนะครับ บรรยากาศจะเข้าง่ายเข้ายากยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะฮะ มีมี มีทีมมาด้วยหลายคนเลยฮะวันนี้แปดคนนะฮะ น้องๆอยากมาด้วยก็ให้มาครับ เดี๋ยวพาเข้าไปเลยครับเข้าทางนี้นะ วัดนี้อยู่ตรงไหน ก็ อยู่ เส้นทางวัดพุทธไทยสวรรค์นะฮะ ให้ดูคลิปเก่าแล้วกันนะวัดโคกขมิ้นนะผมจะบอกเส้นทางไม่อยู่นะครับ แต่อยากให้มากับคนที่เคยมาดีกว่านะเดี๋ยวมันอันตรายครับมาแล้วมัน รกมันร้อนด้วยนะ สวัสดีครับตอนนี้ เราจะพาเข้าวัดโคกขมิ้นนะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งวัดร้างนะครับซึ่งก็เหลือซากเจดีย์นะ แล้วก็เป็นซากฐานพระพุทธรูป อยู่หนึ่งองค์ เข้ามาในป่านะครับ เส้นทางเนี่ยอยู่ถัดจากวัดนบุญโยเซฟมานะครับอยู่ในป่านะนี่ถามว่าแนะนำให้มาไหม ถ้าเกิดว่าท่านที่ไม่เคยมาก็ไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่ <laughs> อยากให้มากับคนที่เคยมามากกว่านะเพราะว่า บางทีไม่รู้เส้นทางแล้วมันอันตรายด้วย นี่ครับทางเข้านะฮะ ผมเคยมาครั้งแรกเนี่ยราวๆสี่ปีที่แล้วนะอันนี้ครั้งที่สอง มาปุ๊บก็วนหน้าวนหลังครับเหมือนจะหลงทางในป่านะฮะ หันกลับมาปุ๊บเจอพระพุทธรูปพอดี นะครับ ครับเริ่มเห็นซาก นี่ฮะ เออถ้าเกิดว่าจะมาวัดร้างในป่าผมว่าแนะนำเออมาฤดูแล้งดีกว่านะอาจจะร้อนหน่อยแต่มันไม่รกไง เห็นไหมฮะ เนี่ยมันโล่งเลย แต่เดือนที่ผมมาเนี่ยโอ้โห หนามอะไรเยอะไปหมดเลยอ่ะ แต่เนี่ยมาสบายๆเลยครับ ผม เห็นเจดีย์แต่ไกลแล้วฮะด้านโน้นนะฮะโน้น
ก้าวไปเลยก้าวไปเลย เขาใส่ขายาวจะคล่องนี่ข้อมันลิงเลย
นี่ครับเห็นแล้วครับซากพระพุทธรูปครับนี่องค์ใหญ่มากเลยฮะ นี่ฐาน ชินละเรื่องร้อน
ใช่ ตัวล่วง ร่วงมากพี่ ร่วงอยู่แล้ว ไม่เหลือแล้ว จะพังหมดแล้ว ไม่เหลือ
โหองค์ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะมีเจดีย์ครับ นี่ฮะ ถึงแล้วครับข้างในนะ ซากพระพุทธรูปครับเหลือเพียงฐานครับ ผมพาเข้าไปดูใกล้ๆนะฮะ ให้ดูลวดลายที่ยังหลงเหลืออยู่บ้างเล็กๆน้อยๆครับ ลักษณะพระพุทธรูปเป็นแบบก่ออิฐถือปูนนะ ก็จะเป็นรูปแบบที่นิยมในสมัยอยุธยาตอนปลายนะ การสร้างการสร้างพระรูปแบบนี้นะฮะ แล้วก็ใต้ฐานพระ นอกจากเจดีย์แล้วนะครับ ที่มีรูพรุนนะ ใต้ฐานพระก็เช่นกันนะฮะ เป็นรูพรุนที่เกิดจากการล่าสมบัติในอดีตนะครับซึ่งก็เป็นสภาพเดิมๆแหละที่ผมเคยเข้ามาประมาณสี่ปีที่แล้วก็เจออย่างนี้แล้วก็เห็นเห็นไหมฮะตรงนี้จะเป็นเสมานะครับ ใบเสมาครับหินชนวน ซึ่งแตกพังไปหมดแล้วครับ ก็จะเห็น นะครับกลีบบัวนะครับ แล้วก็เห็นพระบาทไหมครับรอยพระบาทครับ ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่ามันติดริมถนนนั่นแหละนะครับแต่เข้ามาในป่าหน่อย มีต้นไม้ต้นใหญ่นะครับ เกิดขึ้นมาทีหลังกั้นอยู่ ต้นใหญ่พอสมควร ลักษณะน่าจะเป็นเสาของโบสถ์หรือวิหารนะครับตรงนี้ ผมพาไปดูเจดีย์ครับ ซึ่งอยู่ด้านหน้าองค์พระประธานนะของวัดโคกขมิ้นครับ จะเห็นแข้งสิงที่มีลวดลายอยู่นะ
มาครั้งก่อน
แล้วก็ พรุน <laughs> เช่นเดิมนะฮะเนี่ยมีการขุดหาสมบัติเป็นเรื่องปกติเลยนะฮะ
แต่ก่อนมามีงูเขียวนะ ตอนนี้ไม่มี
อ่า ไปไหนมาเมื่อกี้
ตอนน้ำไงพี่
โอ้โหไปนานจัง
เราเราพุทธไทยพี่ ไปแล้วก็พาเอพีมันขึ้นไปดูภาพเขียน ก็เลยนาน แล้วมันจะไปทำเครื่องแต่งตัวไง ให้ดูภาพเขียน
ตรงนี้เป็นด้านหลังองค์พระนะฮะ ก็มีรอยแตกเยอะเลยครับ โอ้ร้อนจริงๆครับ บริเวณพระนะครับ ก็เดี๋ยวจะออกจากพื้นที่แล้วฮะมาสำรวจดูนะฮะตามรอยดูนะครับ ก็แนะนำถ้าเกิดจะมาถ้าเกิดเข้าง่ายหน่อยก็ฤดูร้อน แต่จะร้อนมาก นะแต่ถ้าเกิดว่ามาช่วงฤดูฝนมันก็จะไม่ร้อนอย่างนี้นะครับแต่จะเข้ายากนะฮะให้เลือกเอาว่าจะเอายังไงนะครับเพราะว่าฤดูฝนเนี่ยโอ้โหหนามเยอะมากเคยมาแล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเดินออกจากพื้นที่แล้วครับ ออกจากพื้นที่แล้วนะ ก็ให้เลือกกันนะครับถ้าเกิดว่าเข้ามาชม โบราณสถานให้ง่ายก็มาฤดูร้อนแต่ร้อนมากครับตอนนี้อุณหภูมิน่าจะสี่สิบ <laughs> ที่อยุธยานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะไม่ร้อนนะให้มาฤดูฝนนะครับแต่จะเข้ายากนะ เพราะพันไม้มันจะขึ้นมาแล้วก็มีหนามเยอะนะ ก็ลอง ชั่งใจดูครับว่าจะมาแบบไหนนะเห็นไหมมาง่ายเลยเห็นไหมเนี่ย ตอนที่ผมมาครั้งแรกเนี่ยวนไปวนมาเพราะว่าป่ามันรกอ่ะ มาไม่ถูกตอนแรกอ่ะ เหมือนจะหลงทางกว่าจะเจอ หลายสิบนาทีแต่ตอนนี้เข้ามาปุ๊บเห็นเลย